ข้อ สามสิบสี่ นะครับกำหนดให้ f prime x เป็นตัวนี้ก็คือเขา diff มาให้แล้ว diff f มาให้แล้วเป็นตัวนี้เลยนะฮะแล้วให้หาค่าของลิมิตของเจ้าตัวนี้เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เท่ากับข้อ ข้อใดนะฮะอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เราหาลิมิตนะฮะเขาต้องการเช็คว่าเรารู้หรือเปล่าว่านิยามของอนุพันธ์คืออะไร อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะ state ให้ก่อนนะฮะว่าไอ้เจ้า f prime นินิยามของการหาลิมิตนะนะฮะว่าอ่ามันคืออะไร นะฮะก็ state ไว้ว่า f prime x นะฮะ นิยามของ f prime x ก็คือลิมิต ของ fx บวก h นะฮะแล้วก็ลบไปด้วย fx หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะฮะนี่คือความหมายที่แท้จริงของการหาอนุพันธ์นะฮะของ fx ทีนี้ที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ใช้นิยามมาก่อนแต่เอานิยามตัวนี้เนี่ยไปพิสูจน์สูตรต่างๆนะฮะพอเราได้สูตรว่าอ๋อ diff ผลคูณคือหน้า diff หลังบนหลัง diff หน้าเราก็ใช้ตัวนั้นแทนแทนที่จะมาใช้นิยามใช่ไหมเพราะมันช้านะฮะก็คือทุกวันนี้เราเลี่ยงการทำนิยามไปใช้สูตรแทนแต่รากฐานรากเหง้าที่แท้จริงของอนุพันธ์เนี่ยก็คือขึ้นกับนิยามอันนี้นะฮะทีนี้ข้อนี้ดีนะคือไม่ได้ให้เราจำสูตรอย่างเดียวใช่ไหมเราต้องรู้ให้ลึกด้วยว่านิยามของมันจริงๆแล้วมันคืออะไรเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะหาค่าของลิมิตตัวนี้นะฮะสังเกตดูหนึ่งบวก h ลบ f หนึ่งอ๋อมันก็คือการแทนค่า x ด้วยอะไรเออแทนค่า x ด้วยหนึ่งใช่ปะ ส่วนตัวข้างล่างก็คือการแทนค่า x ด้วยสี่อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะได้ว่า สังเกตโจทย์ก่อนนะลิมิตของ f หนึ่งบวก h ลบ f หนึ่ง ส่วนด้วย f สี่บวก h ลบกับ f สี่เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ นิยามของเราเนี่ยมันมีเทอมข้างบนแล้วก็หารด้วย h อันนี้มีเทอมข้างบนและแต่ยังไม่มีหารด้วย h ไม่เป็นไรไม่ถ้ายังไม่มีก็เติมได้นะฮะแต่ว่าเวลาเติมก็ต้องเติมทั้งเศษและส่วนนะฮะเพื่อให้ค่าไม่แปรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็เป็น f บวก หนึ่ง h ลบ f หนึ่ง หารซะด้วย h แล้วก็ส่วนด้วยอันนี้ของเดิมใช่ไหม f สี่บวก h ลบ f สี่หารด้วย h นะฮะอันนี้ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่าเติมได้เพราะว่าเติมแล้วก็เติมทั้งข้างบนเติมทั้งข้างล่างนะฮะไม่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 เปลี่ยนความหมายอ่าทีนี้ก็ตัวนี้มันมันก็ตามสูตรแล้วเนาะลิมิตของตัวนี้นะฮะลิมิตของตัวนี้ก็คือเหมือนมองตัวนี้ไงใช่ไหมสิ่งที่ต่างกันก็คือมันแทนค่า x ด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวนี้จริงๆแล้วนะฮะลิมิตของตัวนี้ก็คือ f prime หนึ่งนั่นเอง นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันลิมิตของก้อนข้างล่างนะฮะลิมิตของก้อนข้างล่างสังเกตว่าสองตัวนี้มันต่างกันแค่แทน x ด้วยสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น f prime สี่ เพราะว่าฝั่งนี้คือ f prime นะฮะก็คือการแทน x ด้วยสี่นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้น อ๋อ สิ่งที่ต้องการหาจริงๆแล้วเขาต้องการหา f prime หนึ่งส่วน f prime สี่ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็บอกมาแล้วด้วยซ้ำใช่ไหมว่า diff แล้วคืออะไร เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือการแทนค่า x ด้วยหนึ่งแล้วก็แทนค่า x ด้วยสี่แล้วก็เอามาหารกันนะฮะ แทนค่าด้วยหนึ่งก่อน มันก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสองส่วนที่หนึ่ง root หนึ่งบวกหนึ่งส่วนรากที่สามเอ่อไม่ใช่รากที่สองของหนึ่งยกกำลังสามนะฮะ แล้วก็แทนด้วยสี่ต่อก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วน root สี่บวกหนึ่งส่วน square root สี่ยกกำลังสาม นะฮะ ก็ คิดเลขออกมานะฮะ ก็จะได้คำตอบเป็น สิบหกส่วนห้าฮะ เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่สอง